อยากกินข้าวซอยอ่ะทุกคนเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยและได้รางวัลมิชลินด้วย เดี๋ยวมาลองดูว่าอร่อยสมกับได้รับรางวัลมิชลินไหม เดี๋ยวมาลองชิมดู
ชามเท่าไหร่นะดาว
ถ้าข้าวซอยเนื้อหกสิบบาท
อันนี้หกสิบบาท ชื่อร้านอะไรนะ
อันนี้เป็นร้านข้าวซอยแม่สาย
ร้านดังของเชียงใหม่เลย
ร้านดังเชียงใหม่แล้วทุกคนกว่าจะได้กินนะเราวนรถหลายรอบมาก คนเยอะ ใครมาเที่ยวเหนือต้องห้ามพลาดเลยนะ
เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะดาว
เนื้อน่ากินมาก
เนื้อหอมมากเลยอะ
อุ้ยโชคดีโต๊ะว่างพอดีเลย ปกตินะคนเต็มร้านเลยอะ
สั่งเลย
นั่นไงมิชลินห้าปีเลยลูก
สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า
ห้าปีเลยอะ
เหรอ
เออ นี่นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ มีข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อจะเด่นเรื่องข้าวซอยนะคะ มาแล้วได้ไวมาก อันนี้เป็นข้าวซอยเนื้อนะทุกคนพี่ลุงก็สั่งข้าวซอยเนื้อใช่ได้เร็วมาก
คุยได้เร็วนะ
มาแบบหิวๆทันใจเลยอะทุกคนมากินข้าวซอยที่เชียงใหม่ที่ได้รับรางวัลมิชลินห้าปีซ้อนนะ นี่ อันนี้ดาวสั่งเป็นข้าวซอยเนื้อนะ
น่ากินมาก
น่ากินมาก เห็นไหมเฮ้ย
เดี๋ยวให้ดูอันนี้
เข้มข้นมาก มาเชียงใหม่หรือว่ามาเหนือต้องห้ามพลาดคือข้าวซอยดูเฮ้ยเดี๋ยวมาลองดูว่าอร่อยสมกับได้รับรางวัลมิชลินไหม เดี๋ยวมาลองชิมดู
เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะ ชามเท่าไหร่นะดาว
ถ้าข้าวซอยเนื้อหกสิบบาท
อันนี้หกสิบบาท ชื่อร้านอะไรนะ
อันนี้เป็นร้านข้าวซอยแม่สาย
ร้านดังของเชียงใหม่เลย
ร้านดังเชียงใหม่แล้วทุกคนกว่าจะได้กินนะเราวนรถหลายรอบมาก คนเยอะ เดี๋ยวขอชิมหน่อย
นี่
อืม
สมคำล่ำลือไหม
เข้มข้นแบบไม่ต้องปรุงเลย สมคำล่ำลือเนี่ย แต่เขามีเครื่องเคียงมาให้เพิ่มมะนาวบีบมะนาวเพิ่ม
มาลองใส่ดู อยากกินมานานมากแล้ว
ใช่ ไปดูคลิปมาแล้วมันน่ากินมาก
แล้วชาวต่างชาติมาเยอะมากเลยนะ
เออ เนี่ยทุกคนข้าวซอยนะ ใครมาเที่ยวเหนือต้องห้ามพลาดเลยนะ ดูหู
คนมาเรื่อยๆเลยอะ
อืม
ไปยังไง
อร่อย
นี่ข้าวซอยข้าวซอย มีใครชอบกินบ้างบวกหนึ่งมาหน่อย หรือใครเป็นคนเชียงใหม่คอมเมนต์มาหน่อยครับใครเป็นคนเชียงใหม่บวกหนึ่งมาหน่อย
อืม หรือว่าใครมีร้านข้าวซอยเด็ดๆที่ไหนคอมเมนต์แนะนำมาได้
อ่า อันนี้เราก็ตามคลิปเข้ามานะ
ใช่ เราไปดูคลิปมาแล้วเราแบบเห็นว่ามันน่ากินแล้วได้รับรางวัล
แล้วก็
เราเลยอยากมากิน
ไปร้านนวดแล้วก็พี่ร้านนวดก็แนะนำมาว่าแบบเฮ้ยร้านนี้มันได้รางวัลมิชลินเลยนะ
ใช่ ต้องมาลอง อืม
<laughs>
เข้มข้น
เธอดูเนื้อดิ
เนื้อนุ่มมากลูก
ลองเลยดีกว่า อืม เนื้อหอมมากนะ ไม่ต้องปรุงเลยนะ แต่แค่
มะนาวผักดอง
อืม ใครมาเชียงใหม่ต้องห้ามพลาดเลยนะ มาลองมาลองดูว่าจะสมความล่ำลือเปล่า เราเราก็ตามเข้ามาเหมือนกัน
วนรถหลายรอบมากกว่าจะได้มากิน
อืม อืม
เฮ้ยใครว่าน่ากินกดหนึ่งมาหน่อยคน
นี่
ใครว่าน่ากินกดหนึ่งมาหน่อยอุ้ยดูเนื้อสิลุง
เวลากินพร้อมกับเนื้อหอมมากเลย
ใช่เนื้อหอม
ขอดูเนื้อหน่อย โอ้ยดู ถึกใจปะ
อืม
เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่เขาได้รางวัลมิชลินนะห้าปีซ้อนเลยอ่ะ ไม่ธรรมดาเลยนะทุกคนนะพี่ๆคนไหนเคยมากินบ้างคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์แนะนำหรือว่าไปกินข้าวซอยร้านไหนอร่อยแนะนำมาได้มากินข้าวซอยที่รับได้รับรางวัลมิชลินห้าปีซ้อนอยู่ที่เชียงใหม่ดู
อืม
ว้าว น่ากินมากอันนี้เป็นข้าวซอยเนื้อนะอันนี้เราสั่งมาประมาณหกสิบบาทนะราคาหกสิบบาท อืม
กินกับเนื้อหอมเนาะ
อืม
กินกับเนื้อเข้ากันมากเลย
อร่อยอ่ะ น่าจะได้เบิ้ลไหมเนี่ย
อืม
อร่อยใครว่าน่ากินกดหนึ่งมา อยากบอกสาวๆนะ ใครสายกินสายเที่ยวมากินข้าวหรือว่าไปเที่ยวนะต้องมีลิปฟินเวอร์เดี๋ยวทาให้ดูสีสวยติดทนกันน้ำ เห็นไหมเนื้อเนียนเกลี่ยง่ายเบาสบายปาก และที่สำคัญนะติดทนด้วยใครขี้เกียจเติมลิปบ่อยๆซ้ำๆต้องมีลิปฟินเวอร์แท่งนี้เลยหนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสั่งซื้อสองแท่งส่งฟรีค่ะทุกคนเบามากจริงๆติดทนด้วยต้องมีถ้าอยากสวยต้องสั่งซื้อแล้วแหละ ส่วนวิธีการสั่งซื้อนะคะพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือว่ารออุดหนุนในไลฟ์สดช่องพี่ดาวได้ค่ะทุกคนมีทั้งหมดเจ็ดสีเลยนะไม่ได้มีสีเดียวใครอยากเพิ่มความสวยความมั่นใจให้กับตัวเองต้องมาใช้ลิปฟินเวอร์พี่ดาวเลยถ้าอยากสวยขึ้นกดที่ตะกร้าหรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะ เผลอแป๊บเดียวหมดแล้วเหรอ ไวมาก
หอมเนื้อ
เอาอีกไหม
เอาอีกกินด้วยกันไหม อืมเดี๋ยวเบิ้ล
เอาเนื้อไหมมีคนจะเบิ้ลเหมือนมีคนจะเบิ้ล
เดี๋ยวเบิ้ลอีกชามหนึ่งอร่อยป่ะเดี๋ยวให้ดู
อร่อยไม่อร่อยก็เบิ้ลอะอร่อยไม่อร่อยพี่ลุงเบิ้ลถ้วยที่สองอะ
นี่ ตัวที่สองแล้วเดี๋ยวให้ดูเนื้อนะดาว
เนื้อน่ากินมาก
เนื้อหอมมากเลยอะ เนื้อร้อนอร่อย <laughs> คนละสองอะ
คนละสองถ้วย เฮ้ยมันอร่อยจริงๆอะ
ตัวที่สอง
สมกับได้รับรางวัลจริงๆนะ
เดี๋ยวให้ดู
มันต้องกินคู่กับเนี่ย
เออ
เข้ากันมาก
สองอย่างนี้ กินคู่กัน แสบบ่แสบคนละสองถ้วยเลย
อุ้ยชอบเนื้อร้านนี้มากอะลุง
มันหอมเนาะ
โอ้
เนื้อหอมมากน้ำซุปแบบ
เข้มข้น
เจ้มจ้นเจ้มจ้น
เจ้มจนสำหรับดาวนะ ดาวจะใส่มะนาวเพิ่ม เพิ่มความเปรี้ยวของมะนาว
นี่
แล้วก็ใส่หอมเขามีหอมมาให้นะขอหอมแน่เลยปะ
<laughs>
เนี่ยถ้าใครชอบผักกาดดองเขาก็มีผักดองนะ
แล้วก็โคเลโคเล
โคเลโคเล
ผู้ใดหูดแน่โคเลเขาเหม็นแน่
คนคนแล้วก็เติมพริกนิดหน่อยเพื่อความเข้มข้นเพื่อความจัดจ้าน
อ่าแล้วก็โคเลโคเล
แล้วก็เลย ทุกคนใครว่าน่ากินคอมเมนต์กดหนึ่งมารัวๆหน่อยใครเป็นคนเชียงใหม่ดูอยู่คอมเมนต์หน่อยมาเชียงใหม่กินอะไรดีนอกจากข้าวซอยมีอะไรน่ากินบ้างคอมเมนต์แนะนำมาหน่อยอุ้ย คนให้เข้ากันแล้วก็สวบโอ้ยสมคำล่ำลือสมกับที่ได้รับรางวัลอ่ะสองถ้วยเลยอ่ะ
สองสวยเลย โอ้ผมก็สองแล้วนะนี่หนึ่งอันนี้สอง หืม
อร่อย
สี่จานสองคน
อิ่มมาก โอ้ อร่อยจริงสมคำล่ำลือสมกับที่ได้รับรางวัล อิ่มแห้ง
สองถ้วย
กินสี่ชามสองร้อยสี่สิบบาทชามละหกสิบบาทแต่อิ่มมากแน่นมากทุกคนใครมาเชียงใหม่นะนี่นะร้านนี้ข้าวซอยแม่สายนะคะที่ได้รับรางวัลมิชลินห้าปีซ้อนเลย
อ่า ข้าวซอยแม่สาย เออ
อร่อยจริงอิ่มมาก จริง